สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้าเช้า มาพาดูช้างกินหญ้านะครับ พังน้องเหมยนะครับ อายุสามสิบกว่าปีคาดว่าจะท้องเลยครับ ช้างเชือกนี้ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ การเป็นอยู่ของช้างเรา ตอนนี้ลักษณะ ท่าทางร่างกายสมบูรณ์ ช้างชนิดคิดว่าน่าน่าจะท้องครับ คาดว่าน่าจะท้อง ได้ยี่สิบเดือนแล้วนะครับ เนี่ยครับ นมก็ตั้งเลย ร่างกายสมบูรณ์ครับตัวนี้ถึงจะตกงานแต่ก็มีอาหารการกินที่สมบูรณ์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ติดตามช่องของเราได้นะครับทาง ทางช่องทางนะครับ PlaiMam Channel นะครับ YouTube ติดต่อติดตามได้นะครับ มีอาหารมีอะไรก็สามารถเอามาให้ได้นะครับ อยู่ที่สวนช้างวังทองนะครับ พัทยาชลบุรี ตัวนี้ชื่อหม่ำนะครับ พลายหม่ำนะครับอายุสิบเจ็ดปีนะครับ ตัวนี้ ครับไปเร็วครับไปดิ เสียงดัง เออดังดีสวยๆ เออ เนี่ยครับพลายหม่ำของเรา ทักทายตอนเช้าๆนะครับ ส่วนตัวนี้อีกเชือกนะครับ ของเราในช่องของเราดูแลอยู่สามเชือกนะครับ นี่พลายหม่ำ พลายขุนช้างแล้วก็พังน้องเหมยนะครับ ถึงจะตกงานแต่เราก็ให้กินแบบสมบูรณ์นะครับ กินดีครับ เนี่ยครับเป็นช้าง พ่อพันธุ์นะครับ อยู่ที่สวนช้างวังทองของเรานะครับ เนี่ยเป็นช้างนิสัยดีครับ แต่สายตาจะฟากฟางข้างหนึ่งนะครับ ตาขาวข้างหนึ่ง อายุสี่สิบปีแล้วครับ เป็นพ่อพันธุ์เนาะ เนี่ยครับ ตาเขาจะขาวข้างหนึ่ง สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ทางช่อง PlaiMam Channel นะครับ ฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ